สายน้ำโขงเจ้าไหลล่อง
มุ้ย
สายยันตะวันสาดส่อง มองสองฝั่งทางซ้ายและขวา
เสียงดีคักเจ้า
หนุ่มนปค ล่องเรือเรียฝั่งคงคา ตะเวนน่านน้ำตามฟ้า
ม่วนน่ะ
โลละนาแสนเปลี่ยวใจลือ
สุดยอดอีหลี
ลองมาลองมา
สาวคนงามอยู่ตามท่า
ในการโดยเสียงกระได
น้องนางมารดต้นยา
เออ
ทำสวนผักปลูกพิงมาเคี
เฮ้อ เฮ้อ มาได้การแท้วะ
ย เอาแม่นยังอยู่นี่ลูกพี่
โอ้ยบักเขียมึงคือหน่วยไงแท้
ห่วยเมื่อใหญ่จังใดเนาะใส่บุญมาฟาดกูคักๆ
ฮะ บุญมาฟาดโก
เออ0894223471ส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
มันก็หน่วยไงอุบาทว์โลพุ่นเว้ยอยู่บ้านอยู่เมียงเขาบักเขียกะได บักเขือกับบักเขือนี่แม่เว้าให้มันถึกนี่แม่เนาะ
เอ้ากะบ้านข่อยเขาพาเว้าจังซั่นเนาะ
เอาจังซี่เว้านำก้นนะ
เออ
บักเขือ
บักเขีย
เสือ
เกีย
ผีเสื้อ
อีเสีย
เสือ
เสีย
เสือ
เกีย
บักเขือ
บักเขีย
บักเขือ
บักเขีย
บักเขือ
บักเขีย
โอ้ยบักเขือกับบักเขือท่าน
เออบักเขือกับบักเขือซั่น
โอ้ยปวดหัวน้ำหมอเนี่ยว่าลองให้มันถึกเด้อ
เมื่อจะสามไว้
เออ
หัวใจแทบหลุ่นจากเดีย บ่าวเจ้านั้นจุนเจีย ครับเลียหากได้บ่นา
โอ้ย มึงบ้านได้กินข้าวง่ายติน้องคือส่งเอื่อยๆเถอะวะ
กินแล้วได้พี่
เอ้า มึงคือบ่ส่วนกูแน่ซั่น
เอ้าเจ้าบ่ทันกินข้าวเช้าซั่นบ่
บ่เหลียว มึงได้หยังกินแน่วะ
ต้มไข่ปิ้งปลาแล้วก็ ตำบักถั่ว
โอ้ยมันก็หน่วยใหญ่อุบาบักทั่วมึงก็ได้เต็มตากูเบิด มึงอย่าว่าใส่บุญมาฟาดกูอีกเด้อ
เออ
ว้า
พ่อใหญ่ฮีโน่
มันยังแม่
มาหาเจ้านี่ละ
เออมากับมาตัว <laughs> จะได้แม่
โอ้ยค่อยว่าสิมาถามเบิ่งอันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำสาหร่ายแดงกับเลอฟ้า
โอ้สั่งไว้ตั้งเมื่อใดนี่
โดนเลยเด้ ได้2 มื้อ 3 มื้อแหละ
2-3 มื้อล่ะ
แม่น
ป้าเท่ากับเรื่องว่ะ
ยามใดก็ให้ค่อยมานำเจ้านี่
บ่ <laughs> คนหลายไหมคนหอบประเทศเอาโลด แจ็คมองไหนเป็นมองไหนบางมือเข้าบ้านคำมับยังวะ
โอ้โทรนำโทรตามนี่ก็ติดยากเนี้ย
สงสัยมันสิบ่มีคืนเนาะ
บัดนี้ค่อยสิโทรเข้าศูนย์เขาพุ่นดอก
เออโทรไปโลด0894223471เดี๋ยวเฮาไปส่งให้แต่ว่ากันมาแล้วก็ดีแล้วนี่อยู่ในรถนี่เอาบ่ล่ะ
เอาละนะ
เอามันบ่
เอา
ยังแน่
น้ำสาหร่ายแดงกับเลอฟ้า
น้ำสไลด์แดงครับเรือฟ้าเนาะ สบู
แมน่
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเอาไปนำก็ได้
บ่เอา <laughs> เอาสบู่อีกบ่
เอา
บ่
เสียเป็น อาบน้ำ
ใส่ดีขนาดนั้นบ่
ใส่ดีคัก
พอดีอยู่ในรถนี่ห่วยบ่เป็นไฟกูดับบ่วะ มันก็บ่ซักสั่น
บุ้ยแต่ซักผ้าพุ่นวะ
เออกูบ่ได้ซัก เครื่องซัก
ว้า เครื่องซัก
เออ
โอ้ยจะไม่ได้ผัวผู้ฮู้ผู้ดีคักเนาะ ใช้ซักผ้านึ่งข้าวเป่าไฟก็ได้
อย่าไฟดับเด้ห้ามันนี่ คัน ถ้าเขาบ่ได้ดอกแว่เอ้ย เสื้อผ้าเจ้าของก็หลายอยู่ซักเอานั่นละ ยามเขายาก เขาว่างเขาก็ซักเอาซอยกัน โอ้ย
พี่นางไปไสสัน
สมนั่นบ่ บ่ต้องไปถามหาดอกแต่ละมื้อแต่ละเว้นนั่นมันก็สิซ้อนกันไปนั่งเฝ้าไร่ผ้าแพร่คือเก่ามันตัว
ว้าย นั่งเฝ้าลายผ้าแพร
เออ กูละเบื่อจังวะ เขาก็ซอยกันเอาธรรมดาผัวกับเมีย <laughs> โอ้ยเนี่ย มันเสือไผล่ะเนี่ยมันเสือกูได้นี่ เอามาผิดได้นี่ โอ้หลายตัวอยู่ ว่าอะไรจะมาหัวควันอีก อีเว้ มึงหัวควันยังไงแม่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเคยบอกเคยเห็นเจ้าซักผ้าตะเคือ
เอา กูก็ซักเสมอได้ล่ะ
ว้า
เดี๋ยวนี้นะมาตรฐานสากลแท้
อุ้ย
อยู่ขั้นเฮาเนี่ยแบ่งเว้นกันเด้
ว้า
บ่ว่าสิเป็นซักผ้า เฮ็ดกับข้าว ถูบ้าน
โอ้
ผัวกับเมียมันต้องซอยกัน
ปาด
สิทาแต่ไปจ้างคนนั่นบ่ เจ้าของก็ว่างแล้วก็ไม่เฮ็ดเอาส่วนตัว
พวนน่ะ
ก็จังซักผ้าเนี่ยก็แบ่งเว้นกัน
แบ่งคนเวรซักผ้าพูนะ
เออ ตัวมันจังบ่ได้นิ่งกันของเจ้าของก็ส่วนหลายดอกว่าผ้าก็ได้
มื้อใดละเวนเจ้าซักผ้าบัดนี้พ่อใหญ่ฮีโน่
ซาดนี่ทั้งซาดเวียนกู
ซาดนี่ทั้งซาด
เออ เอาก้อนเขาดิ สักตัว
แล้วเวนเขาได้สัตว์อีพ่อ
ซาตา
ว้าย ซาดหน้า
นี่สั่นตัว หอดซาดหนามึงตายแท้ มึงต้องมาเอิ้นหากูดอกบัดนี้ ไปดิซอยมึง มึงอยู่แท้ละ
โอ้ยพ่อผู้ดีไง ไปไปเอาของไม่ค่อย ฟ้าวด้วยนี่
มีอย่างแน่ก็มีน้ำสะไลแดงเลือฟ้าบ่
เฮ้ยนะ คนนี้แหงฟ้าวอยู่
เนี่ย <coughs> มันก็ยัง ดีๆอยู่ด้วยล่ะ นั่น นี่ก็หมุนลุนๆลุนๆอยู่ อ้าว หนูกัดหม่องใดน้อ คือบ่มีหยังวะ หายที่เวียกก็เฮ็ดได้พ่อใหญ่ฮีโน่นี่ก็ได้ โอ้ย
ไอ้ลุยเจ้าเฮ็ดหยังกูกูกลัวอยู่นี่
ซ่อมเครื่องซักผ้าให้พ่อใหญ่ฮีโน่ เราสิซักผ้าให้เมียเราซะเด้ ไฟบ่เข้าบัดเนี่ย มาเบิ่งให้แน่ว่าซั่น ไปได้เบิ่งตัวมาหยัง
ก็มาหาพ่อใหญ่ฮีโน่น่ะแหล้ว
เอามาหาเราเนี่ยนี่เราบ่อยู่ได
ก็คอยสั่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอฟ้ากับสบู่เยื่อไผ่ซิ่งลิงนี่นะ
โอ้ ตัวโทรไปสั่ง 0894223471 แม่นบ่
แม่น
เมื่อวานนี่ บักพุ่มแพ้หยองมันบ้านน้ำเอาหันห้วยคำมับจังได้เมื่อ
ปานนั้นคือว่าสิไปส่งฮอดบ้านอย่างดี
เออสงสัยเราลืมผู้ใดบุดอก เอาจังซี่ไปเขาสิบอกเราดอกคันเรากลับมาหันสองอย่างนี่เนาะ
ให้มันได้เด้อล่ะ
เออบ่ยากดอกนะเดี๋ยวเขาสิจัดการบอกเราให้ดอก ใจเย็นๆ
คนหนึงบ่มีสบู่อาบน้ำอยู่นี่ทาอยู่ลองอยู่
โอ้ยอดเอานะเถอะเท่าล่ะ
เนาะ
เฮ้ยเว้าหยอกคุณน่ะเพิ่นก็ดูแลสุขภาพเจ้าของดีแท้
โอ้ยก็ย้อนสุขภาพนี่ล่ะข่อยกุ้มใจอยู่เดี๋ยวนี้
เอาเป็นหยัง
กะจักสิแก้จังได
แก้หยังเบิ่งแก้สูงคือแก้เสือ
แก้เสื้อหั่นแหล้ว
โอ้เอื้อ
โอ้ ยแก้ปัญหาเรื่องลดน้ำหนักนี่แหม
โอ้ยจะดอกติ สิไปลดมันให้หยังน้ำหนักหั่นซ้ำนี่มันพอดีเบิ่งแล้วมันงามแล้ว
แม่นแล้วเจ้าเบิ่งข่อยแน่ใส่หยังก็บ่ได้เสื้อผ้า
เฮ้อ เออเออ
แน่นอิงติ้งอยู่นี่
ห่วย ตัวที่กินข้าวแลงแหมโดยเฉพาะซุ่มแป้งหมู่นี่ เฮ็ดให้อ้วนไวเด้เซาได้เซาเลย
ข่อยก็งดแล้วเด้ล่ะ
เออ
ข่อยไปออกงานนี่นะ
เออ
หมอลำสอกหมอลำสิ่งร้องเพลงนี่นะ
เออ
ข่อยบ่ท่าเลยเด้ล่ะ
เอ้ย เซาทาแป้ง
เออ
เฮ้ยมันบ่แม่นแป้งแนวนั้นแป้งคาร์โบไฮเดรตนี่แหม
เอา บ่
เออ แล้วบาดนี้ของหวานของมันของทอด ซุมนี่นั่นล่ะตัวอันตรายเซาได้ตัวเซาเลย บ่พอเดือนน้ำหนักลดลงเชื่อเฮานี่
ข่อยก็งดแล้วได้หลายลุย โดยเฉพาะหน้าฮ้านเวทีหมอลำสิ่งนี่ความมั่นความบันเทิงข่อยเศร้าเด็ดขาดเลยได้ล่ะ
ความมันความบันเทิง
เออ มันก็ยังบ่ลดอยู่
โอ้ยสิว่าจังไดเว้ยแฮงบ่แฮงขึ้นหน้าเดี๋ยวเรามาสิบอกเราให้ดอก
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อคนที่บ่มีสบู่อาบน้ำอยู่นี่นะ
เออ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 
สั่งสบู่ไว้หลายมื้อล่ะสบู่ชิงหลิงนี่พ่อใหญ่ฮีโน่นี่
เออเออ
ทางไหนเว้ย
โอ้ยแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะแล้วมีแต่ปัญหาเว้ย มื้อวานนี่ก็บักโรคภูมิแพ้ มื้อนี้ก็มันอีลดความอ้วน ปวดหัวปวดหัวซ่อมเครื่องซักผ้าบ่ฮีโน่ก็ดอก
พ่อใหญ่ฮีโน่
มีอยู่สี่บ้านนี่ละมียัง
มาเบิ่งอันนี้ด้วยนี่
มึงยังหน่อยนี่
เส้นผม
ใส่เดี๋ยวนี้
นี่
แล้วไปยังบ้านนี่
เส้นผมผู้ใด
เอา เบิ้งเสียงผมซื่อๆก็สิหูจักฮอดหน้าฮอดตาบ้านนี่ โอ้ยเนาะ
เจ้าอย่ามาตั๋วข่อยนะ
มาถามจังไดเว้ย
นี่คือเส้นผมไม่ยิ่งเด้นี่
โอ้ยเส้นผมอีเขียว
เส้นผมอีเขียวมันกับสีดำเจ้าอย่ามาขี้ตั๋วข่อย
เอาแล้วนี่มันสีหยังน่ะนี่
มันสีทอง
เอา <laughs> แม่นบ่เหรอเออสีทองดินี่ผมบอกลุยนี่มันบ่ลุย
ผมไอ้ลุยกับสีดำ
เอา <laughs> บ่เป็นสีทองบ่ มันมีผมอันนั้นอยู่ได้ผมแตกไปอยู่นี่
เจ้าอย่ามาล้อเล่นกับข่อยนะ
เอ๊ะผมเสียผมบ่ได้ปะ ผมหน่อยบ่ได้หาเรื่องกูเว้ย โอ้ยผมอีแว่ผมอีแว่
ผมอีแว่มันกับสีดำ
เนี่ย
มันบ่ได้แตกไป
บ่แม่นนั่น เส้นผมมัน เส้นผมอีหญิง
หญิงนักร้องหันบ่
เออ
ผมมันดำ ลูกน้องเจ้าเว้ามาทั้งหมดหั่นน่ะเขาผมดำ
เอา
ยกเว้นอีนี่ บอกมา
มันบ่แม่นดอกเนาะเรื่องเนาะ
ครับ
มื้อวานนี่อีหญิงกับอันหมู่มัน3คนนักแสดงนั่น ไปย้อมผมมาแม่นบ่
แม่นเขาสิไปย้อมผมออกสากเด้
หัว นั่นดิหัวแดงจังครึ่งอยู่ บอกว่าอย่าไปย้อมอย่าไปย้อม มันก็พากันไปย้อมมาเฮ็ดพอดำพอดีกันพอแล้วมาว่านั่น บัดห้าไปเข้าฉากกันว่าแม่นปอบอมฮ้อนเอาโลด เฮ้ย ไปย้อมมาให้หยัง
ตกลงเส้นผมอีหญิงแน่นะ
เส้นผมเขาอีหญิงนั่นละ2-3คนพุ่น หัวแดงจงครึ่งลูก
เขาพากันไปย้อมผมเมื่อวานนี่เจ้าบ่เห็นซะบ่เป็น10พุ่นอยู่ในรถ
บ่ได้เส้นผมมาได้ใส่เย็บผ้าที่บ้าบ่
รอบนี้เจ้ารอดไปอย่าให้คอยจับได้นะว่าเจ้าพาไม่ยิ่งขึ้นรถนี่
โอ้ยมันบ่มีดอกมันบ่มีดอกที่เป็นบ้าไร
ตายแท้มึง
เอาจะไปใช้บ้านี่
โมโทรหาสิไปหาโม
บุย
เส้นผมผู้ใดงองงองงองนี่
บ่แม่นสิเป็นนั่งเฝ้าไล่ผ้าแพร่บ่เนาะ เฮ้ย
ผมกระแดงแดงยิกยิก
สั่งเลย
โอ้ จวดน่ะจวดขนาด
นายเด้ เล็กลุย
อยากตายบ่เจ้า
ฝีมือ
โอ้สุดยอดสุดยอดเคารพในฝีมือเจ้าปะ
ตัวลงฮอดซะละนี่ผู้ทอกเด้อผู้ทอก
สุดยอด
เออ เอามึงเรื่องอย่างลุย
บ่ได้ลืมหนังแล้วข่อยมาบอกเจ้าเมียเจ้าขี่รถตามมาอยู่หน้าร้านเจ๊แว่พุ่นน่ะ
ฮะ
เมียเจ้าหั่นขี่รถตามมา
อยู่ไสล่ะ
อยู่หน้าร้านเจ๊แว่
ตามหมา
เออ
นานกูว่าแล้วเห็นบ่บาดนี่ มันฟ้าวหลายอันน้ำมูน้ำพวกกันโอ้ยเบื่อเด้ ขับรถบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังไป นายเด้ เจ็บหลายบ่ล่ะ
ห่วยเบิ่งเพิ่นนั่นหัวเข่าแตกกับศอกเลื่อนบ่
หัวเข่าแตกคนน่ะ
ครับ
โอ้ย
บ่ไปเบิ่งเราบ่
เนาะ เส้นผมเส้นเดียวน้อยๆอยู่ในรถมันก็ยังหาเห็น หมาตัวห้าวยังนี่มันคือบ่เห็น ชั่วตายมันแท้ โอ้ยเนาะไปดูไปดูพากูไปดู
ไป
โอ้ยเดี๋ยวมึงเริ่มโทรศัพท์บ่นี่
แม่นลืมโทรศัพท์พร้อมบางอย่างนี่
เอาพอดีละ โอ้ยเนาะ
โอ้หอมดีเนาะ
มันไม่ได้แดดแย่งตากระดอน โอ้ย
มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท
เออ
มี100 บาทฟาดก๋วยเตี๋ยวไม่เหลียวหลัง
ว่าซั่นเถอะ
ว่าซั่นเถอะ
มี700สอยมีวันเหือกใช้ดีจัง
โอ้ย
เพราะฉันยังรักเธอ อยู่ไม่คลาย
ว้าย โอ้ บักเจ้าบทตะกวนไงเอ้ย
เอามันก็แม่นตัวพี่ นักกวีคักๆ
เฮ้ย บักนักกวีหลวง ฟังเบิ่งก่อนมึงหั่นกูฟังบ่ดีแล้วมุนคักก็เตะเห็นกระปูด
โอ้ยว่าบาปให้เนาะ เจ้าบ่แม่นวัยรุ่นเจ้าบ่เข้าใจดอกนี่แหละผู้สาวเขาละมักแท้จังซี่
ผู้สาวมักพะนะ
เฮ้ยผู้สาวมักพะนะ
เอ้าบ่เชื่อข่อยอีก
น่าคือปลาดุกส้นเขื่อนผู้สาวมัก ว่าเราหาแต่บัวนี่ก็ได้ เออ มื้อคืนนี่มึงไปไสกูไปหาคือบ่เห็นว่ะ
มื้อคืนเอ้าข่อยก็ไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคหั่นเด้เจ้าลืมแล้วบ่
เออแม่นเด้เนาะ
เออข่อยก็ว่าสิไปคือกัน อยากนอนแห้งแห้งว่าแต่ขึ้นหลายอยู่บ่
โอ้ขึ้นหลายอยู่เด้พี่
อืม
ขึ้นเป็นร้อยกว่าลูกพุ่นน่ะ
โอ้
หม้องจอดรถฮอดก็สิบ่มี
อืม
ห้องพักก็เต็มเบิด
อือหือ
เออ
คนหลายหลาย คันว่าแม่นข่อยบ่ได้จองห้องไว้ก่อนนี่บ่บ่มีฮอดหม้องสิอยู่ก็จังว่า
โอ้คนหลายคักเนาะ
โอ้ หลายเด้เพราะว่าปีนึงมีเทื่อเดียวเด้เทศกาล
หลายหลาย
อืม
เบิ่งบั้งไฟพญานาคนี่
เนาะ
ก็แต่พ่อแม่นล่ะแม่เนาะไปหาบ่เห็น มึงไปกับผู้ใด
เฮ้ยหน้าตาหล่อๆจังซี่นะบ่เขาก็ไปกับผู้สาวพุ่นล่ะเนาะ
หน้าตาหล่อๆพะนะ
โอ้
เบิ่งคักๆกูว่ามันหวกอมฮ้อน
เว้าบาปข่อยคัก อิหยังอีกบัดนี้เว้าแล้วแนมหน้าก็เขาอยากไปข่อยก็พาเขาไปตัว
โอ้ยเพิ่นละพากันไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคเนาะ
เออธรรมดาละปลาดุกส้นเขื่อนสากไว้ผู้สาว
กลับมาหาปลาดุกอีกแล้วเจ้าก็ได้
เอ้า มึงบ่ส่องกระจกเบิ่งหน้าเจ้าของแม่บ่หยอง
โอ้ยฮู้อยู่ดอกว่าข่อยหล่อหั่น
เอื้อ รอพะนะ มึงเห็นจักลูกล่ะ
ส่วนทางคนหลายๆหั่นก็ขึ้นหลายอยู่เด้พี่
บ่
อืม
แต่ว่าเลาะหน้าห้องพักข่อยหั่น มันบ่ค่อยขึ้น
เอา
เอา
มันขึ้นอยู่สองลูกครึ่งหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
สองลูกเครื่อง
สองลูกครึ่ง
เออ
เฮ้ย หึอย่ามาหาตัวกูไรเนาะตีเวีย
ใครก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ขึ้นสองลูกครึ่งนี่
เออบ่มีดอกบั้งไฟพญานาคคือสองลูกเครื่องนั่นน่ะ
โอ้ คิดว่าเบิดบืนได้ส่ำหั้นล่ะ
เอา
เก่งคักเลยได้หั่น
เออ
ลูกแรกนี่ขึ้นจืด ด คนเฮตึมโลด
ห่วยบ่ว่าเด้เขาเจ้ามาแต่ไกลเขาเจ้าบ่เคยเห็นนี่เฮตุ๊บตึมหมู่ตัว
แม่น
ป๊าดคือสิเป็นสีชมพูงามดีเนาะ
ห่วยซาไปเห็นปีนั้นงามแล้ว
โอ้ยโดนๆได้ไปเห็นเทื่อนึงเป็นบุญตาข่อยคักอีหลี
เออแล้วเป็นจังไดบัดที่นี่ลูกที่สอง
ลูกที่สองนี่สั่น
ลูกที่สองว่าติ
เออ
ลูกที่สองนั่นแหงงามกว่าลูกแรกอีก
บ่
ขึ้นจังสีเลย จืดโดนคนขนาด
เออ
คันแม่นมื้อคืนนี่หมู่เจ้าได้ไปนี่สิบ่มีผิดหวังเลย
เออโอ้ยเสียดายเนาะไปแล้วบ่เอิ้นหมู่เอิ้นพวกไปนำ
โอ้ยสิงึดอยู่นั่นแหล้วข่อยไปนำผู้สาวเนาะ
สวีทคักกับผู้สาวหั่น
บ่ว่าล่ะเนาะ
เออคือว่าบั้งไฟขึ้นสองลูกครึ่งและลูกที่สามนี่ฉันเป็นจังไดบัดนี้
เออว่าให้ฟังหนูหยอง
ลูกที่สามว่าติ
เออ
มันก็ขึ้นคือหมู่นั่นแหล้ว ขึ้นจืด
เป็นจังไดบัดเนี่ย
ตกเอฟโลด
ว้าย
พากันเป็นหยังบัดนี้
ตกเอฟ
เออ
เป็นหยังมันจึงค่อยตกเอฟบั้งไฟหั่น
สาเหตุที่มันตกนี่ก็เพราะว่าข่อยบ่ได้เอาวีมันเหือบไปนำหั่นแหล้ว
โอ้ ว้าย บ่เอาวิวันเหือไปนำ
เออ น้ำหมุนมาพันดวงกันเด้อ0894223471ส่งฮอดบ้านพุ่นตัว
โอ้
ว่าฉันเถาะ
สรุปแล้วนี่ตัวไปเบิ่งบั้งไฟพญานาคบ่คือตัวไปอีหยังก็ว่า
โอ้ยก็ไปเบิ่งบั้งไฟหั่นล่ะลูกพี่
อ้วน คักเถอะดอก
พูดแล้วตั้งใจฟังว่าสั่น
เอ้า <laughs> คันแม่นข่อยเอาวีมันเหือบไปนำหั่นบ่แฮ่งขึ้นได้3ลูกพุ่น
อ้วนน่ะขี่คุยไปหน้าเต็กเนาะ ไปไปไปเจเวไปเฮานี้สร้างคนขี่คุย
เฮงมักเงินนั่นเว้ย
เออ
เอา
จะได้ไปสีดฟาดกัวอยู่นี่เสียเวลา
สิพากันไปไสเอียดบัดนี้
หนีตัวสร้างคนขี่คุยไหม
ผู้ฟังก็ว่าเฮาขี้คุยบัดนี้ ผู้เฒ่าบ่เข้าใจวัยรุ่น